พี่นนท์ก็ทักทายสิลูกพี่นนท์ก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาดูสิพี่นนท์ก็สวัสดีครับเสีย
สวัสดีค่ะพบกับน้องนนท์อีกแล้วเช่นค่ะ น้องนนท์ไลฟ์สดได้แล้ว
สวัสดีครับน้องนนท์มารายงานตัวครับ ไหนไปไปให้ดูหน้าแม่หน่อยสิ
แม่ไปสวดมนต์
เหรอสวัสดีครับวันนี้น้องนนท์มารายงานตัวมาไลฟ์สดคุยกับ ทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับบอกไปเลย
อาจจะไม่มีใครมาดูก็ได้
ไม่เป็นไรพี่นนท์ไลฟ์สดไปก่อนเดี๋ยวอาจจะมีคนมาดูแล้วพี่นนท์ก็คุยไปว่าไหนเอาพ่อพ่อเข้าไปในกล้องด้วยสิ
เคซาฮัตตะปะปะปะมา
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน สบายดีหรือเปล่าสวัสดีครับ ทักทายทุกคนเลยนะครับผมใครมาดูพี่นนท์อยู่เลย เดี๋ยววันหลังพี่นนท์จะมาถ่ายทอดสดให้ดูบ่อยๆนะครับ
ครับ
โอเคพี่นนท์ทำอะไรอยู่ครับวันนี้
กำลังเล่นเกมครับ
โอเค
เตยฮัตตาปะปะปะ
โชคดีบ๊ายบายจากการบ้านพี่นนท์ต้องขาตั้งกล้องมาตั้งแล้วก็ทำการบ้านไลฟ์สดด้วย
เอ้ย ถ้ามีคนดูหนึ่งคนแล้ว
นะ
มีคนดูหนึ่งคนแล้ว
นะโอเคเดี๋ยวพ่อดูด้วยหนึ่งคนไหนดูซิ
เนี่ย
สวัสดีครับเจดู
สวัสดีครับอู้มีคนกดไลค์ด้วย
เนี่ย
ถ้าทักทายด้วยนะ
ครับผม สวัสดีครับไหนล่ะ
ครับ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ
สวัสดีครับน้องนนท์มารายงานตัวครับ
น้องนันมารายงานตัวครับ
ฝากช่องน้องนนท์ด้วยนะครับพูดไปเลยลูก
ฝากช่องน้องนนท์ด้วยนะครับช่อง Kpn Family ยังไม่มีใครมาดูเลย มีแค่หนึ่งคน
หล่อมากเลย
อืม
นี่พี่นนท์ดูดิ
น่ารัก มีคนบอกว่าน่ารักด้วย มีคนบอกว่าน่ารักด้วย
หล่อมาก
เออหล่อมาก ป้าบอกว่าหล่อมาก ทำไมป้าแหม่มไม่มาดูอ่ะ
เดี๋ยวจะบอกให้ป้าแหม่มดู
ทำไมป้าแหม่มไม่มาดู ตอนนี้ไลฟ์สดสามนาทีแล้ว อืม ไหน เดี๋ยวคอมเมนต์อ่ะ หล่อมาก น่ารักมากครับ มีคนดูแค่สองคน คนดูพ่อเป็นหมื่น
ไหนพี่นนท์พาชมห้องหน่อยสิห้องเป็นยังไงพาชมห้องหน่อย
นี่ห้อง
ไหนห้องนอนพี่นนท์อยู่ตรงไหน
ห้องอยู่นี่ นี่ห้อง อันนี้ก็จะเป็นเตียงของน้องนอน
ผมจะช้าลูกผมจะช้าไหนเตียงนอนอยู่ตรงไหน
นี่พ่อมีคนดูสามคนแล้ว
เตียงนอนอยู่ตรงไหน
นี่เตียงนอนของน้องนอนแล้วก็อีกเตียงนอนของน้องนอน
ครับโอเค
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าของน้องนอน และก็นี่เป็นทีวีของน้องนอน แล้วก็นี่เป็นที่นั่งของน้องนอนนะครับ
พี่นนท์หมุนกล้องช้าๆลูกตาลายหมุนกล้องช้าๆ หมุนกล้องช้าๆลูกตาลาย โอเค
นี่ตรงนี้เป็นโซนแต่งหน้าของแม่
ต่อไปพี่นนท์ต้องใช้ขาตั้งกล้องด้วยนะลูก
เดี๋ยวนะ ซีซาบ้า ซีซานะคะจะไป เอ๊ะ อืม
ตั้งแบบตะแคงลูกตั้งแบบตะแคง
โอ้เสื้อน้องนนท์ใบหวยหรือเปล่าจ๊ะ
เพื่อนน้องนนท์ใบหวยหรือเปล่า
มีคนบอกว่าเสื้อน้องนนท์ใบหวยหรือเปล่าจ๊ะด้วย นี่ สี่ห้าหก มันจะกลับด้าน นี่
พี่นนท์ให้เลขอะไรวันนี้
สี่ห้าหก นี่ อันนี้ก็จะเป็นโซฟาที่แมวนอนอยู่ อันนี้ชื่อว่าแอะ อันนี้ชื่อว่าบิยัต นี่ ยัดทักทายเขาหน่อย ยัด จะปิดไฟตรงนี้ นี่ ทางนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ มีรูปผ้าด้วย
เปิดไฟลูกภาพมันมืด
ฮะ
ไหนไปดูใกล้ๆสิเปิดไฟสิลูกมันจะได้แจ้งแจ้ง
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรูปพ่อ นู่น
ไหนดูซิดูรูปพ่อหล่อๆหน่อยสิ กล้องหน้าก็ได้พี่นนท์สลับกล้องหน้าก็ได้
นี่ รูปพ่อกับรูปแม่ครับ โอ้คันดูสีคนแรกสิครับ อ้าวคนดูสามคนแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสติกเกอร์ของน้องนนท์ อ่าแล้วมันกลับกล้องยังไงอ่ะ
มันจะมีรูปตรงหน้ารูปโค้งๆไงมันจะมีรูปสติกเกอร์อยู่ข้างบน
ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย อืม ถ้ากดไลค์ให้หนูด้วยสิ
พ่อกดไลค์ให้นะอยู่ตรงไหนเอ่ย
อืม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง พ่อไหนบอกว่ามันไม่มีฟิลเตอร์ไง แต่มันก็มีอยู่นะ มันก็ไม่มีอยู่
มีหรือเปล่าของพี่นนท์ดีจังเลยมีฟิลเตอร์อ่ะพ่อไม่มีเลย เหรออยู่ตรงไหนอ่ะพ่อไม่ไม่รู้ว่ามันมีฟิลเตอร์อยู่ตรงไหน
ฮะ สวัสดีค่ะ อพสุด มีคนสวัสดีพ่อด้วย
สวัสดีครับ พี่นนท์พูด บอกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ พี่นนท์ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์หรอกภาพมันไม่ชัด
บอกพ่อด้วยนะน้องนนท์ บอกว่าอะไรครับ
ไหนเอากล้องพ่อมาคุยกับ เอฟ ซี หน่อยสิ
อืม นี่
ไหนพี่นนท์เอากล้องพ่อเข้าไปสิลูกกล้องพ่อไปใกล้ๆสิ เอากล้องพ่อไปใกล้ๆสิ
อ้า ตก
สวัสดีครับ
อ้า
สวัสดีครับ อ้าว
นี่ อ่ะตั้งแบบนี้ดีกว่า
สวัสดีครับ
อืม
อ้าว
อ้ามันตั้งไม่ได้
วันนี้น้องนนท์ไลฟ์สดได้แล้วนะครับ ช่องน้องนนท์ไลฟ์สดได้แล้ว เดี๋ยววันหลังน้องนนท์จะไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆนะครับ
ครับเดี๋ยวไลฟ์สดกับแม่ด้วย อ่ะ อ่ะ
ไลฟ์สดได้แล้วนะครับ ช่องน้องนนท์ไลฟ์สดได้แล้ว เดี๋ยววันหลังน้องนนท์จะไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆนะครับ
พ่อทำไมไม่กดไลค์ให้เลยอ่ะ ได้แน่จริงไหม
ไหนพี่นนท์มาอ่านคอมเมนต์หน่อยมา พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวพี่นนท์มาดูในคอมเมนต์เนี่ยมามาอ่านคอมเมนต์มาลูกมา
โอเค ไหน สวัสดีจ้ะน้องนนท์สุดหล่อ
กดแล้วไง
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ไงไม่เห็นเหรอพ่อกดไลค์ให้เนี่ย
เป็นกำลังใจ ให้นะครับขอบคุณครับ อืม อ้าว
นี่ไงไม่เห็นเหรอพ่อกดไลค์ให้เนี่ย
ไม่มีคอมเมนต์มาเลย แอะ มีคนดูแค่สองคนลดไปตั้งสามเอ้ยลดไปสามคน อืม โอ้พ่อกดไลค์ให้แล้ว
โอเคพี่นนท์ bye bye ได้แล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยไลฟ์สดใหม่
บ๊ายบายพรุ่งนี้เราจะไลฟ์สดอีกนะคะ บ๊ายบาย